สวนันทนา ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับ ว่านี่มันมีการล็อบบี้นะ
นี้เนี่ยได้มีการจัด
ตนเองเนี่ยได้รับผลกระทบ
สอบเรียนเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผล
นะ ถูกโหวตออกจากกรรมาธิการพัฒนาการเมือง
อันนี้เช่นเดียวกัน
แล้วได้ใครเข้ามาแทน
เรียนเองสอน
นะเมื่อสักครู่เพิ่งอภิปรายเรื่องด้อยค่านะ
เกี่ยวกับ
ค่ะ
แต่ไปฟังเวลาให้สัมภาษณ์ของสวนันทนา
โหวตออกจากเรียนเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการเกลี่ยอันนี้เช่นเดียวกัน เรียนเองสอนทางด้านสื่อสารการเมืองแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการเมืองโดยตลอดเรียนถูกโหวตออกจากกรรมาธิการพัฒนาการเมืองค่ะได้คนที่ขายหมูเข้ามาอยู่ในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองค่ะจากผลจากการโหวตของผู้ที่สมัครเข้ามาก็ใช้เสียงข้างมากเช่นเดิมนะคะซึ่งตรงนี้ก็ขอ ฟ้องประชาชนนะคะว่ากระบวนการในการที่จะคัดสรรผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งกรรมาธิการไม่ได้เป็นไปตามฐานหรือว่าโปรไฟล์ประวัติกลุ่มของคนที่สมัครเข้ามาเป็นสวเลยแต่ใช้วิธีการกระบวนการคือใช้เสียงข้างมากในการโหวตเรียนเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการเกลี่ยอันนี้
อันนี้คือส สวนันทนา แล้วก็ถูกโค้ดนะเป็นวาทะข่าวแนวหน้าอยู่ในแนวหน้าออนไลน์ฮะ วาทะเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ดิฉันถูกโหวตออกจากกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ได้คนที่ขายหมูเข้ามาอยู่ในกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ผลจากการโหวตผู้ที่สมัครเข้ามาก็ใช้เสียงข้างมากเช่นเดิม ขอฟ้องประชาชนว่าขบวนการที่จะคัดสรรผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งกรรมาธิการไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐาน หรือว่าโปรไฟล์ของกลุ่มคนที่มาสมัครเป็นสว
ไม่ได้เป็นไปตามฐานหรือโปรไฟล์นะกำลังบอกว่าเฮ้ยมีโปรไฟล์มีประวัติเกี่ยวกับด้านนี้แต่กลับถูก คัดออกแล้วไปเอาคนขายหมูมา
อืม ค่ะ
คือคำพูดอย่างเงี้ย
ด้อยค่าไหม
ผมเคยนึกว่าสักวันมันคงจะมีแล้วมันก็มีจริงๆ
อ่า
คือสวชุดนี้ บางคนไม่ได้เป็นนักการเมืองอาชีพ
ค่ะ
แล้วเข้ามา
มาอยู่ในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองค่ะ
สวบางท่าน อย่างเช่นคุณแดง
จาก การ
นะเป็นแม่ค้าขายหมูอย่างเงี้ย นะคุณสมภารเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย ตั้งแต่วันแรกนะที่ท่านมารายงานตัวนะ นี่คือภาพตอนวันที่มารายงานตัวนะครับ ตอนนั้นเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ย มันก็ดูดีนะ
อ่า
คือมีความหลากหลายคนเราเนี้ย
จากการขายก๋วยเตี๋ยวหรือว่า
ถ้าเกิดให้เลือกตั้งนะสู้ฐานจัดตั้งของนักการเมืองไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะแต่คนเหล่านี้ก็เข้ามาเป็นสว เพราะสวถูกออกแบบมาว่าให้เป็นสภา ที่มีฐานจากหลากหลายอาชีพ คนเหล่านี้มีตัวมีตนอยู่ไหมมีพ่อค้าขายหมูอีกหลายคนไหมมีพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอีกเยอะไหมแล้วมองประเทศไทยผ่านสายตาของคนเหล่านี้มันเป็นยังไง หรือจะให้มองจากนักการเมืองจากคนอยู่บนหอคอยงาช้างอย่างเดียว แต่ในที่สุดนะก็ถูกด้อยค่าจนได้ อย่างภาพวันที่มาวันแรกนะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งฮะ เมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่มาเป็นสววันแรกเลยนะเนี่ยเนี่ย
หรือว่ารู้สึกว่าถูกบูลลี่เลยไหมพี่
ไม่ค่ะ
ไม่เลยใช่ไหมฮะเราก็อยากทำงานให้ประเทศชาติถูกไหมครับพี่
ค่ะ
ครับแล้ว พอมีกระแสในโซเชียลเราเราได้เปิดดูข่าวบ้างไหมครับ
ก็ดูบ้างค่ะ
ครับแต่ก็คือพร้อมที่จะทำเพื่อ
ค่ะ
เพื่อประเทศชาติ
ค่ะ
ครับแล้วที่เราบอกว่าเราไม่ได้เสียใจนี่เพราะว่า อาชีพเราแบบอย่างอย่างการขายหมูอะไรเงี้ยเราก็คือ เราจะมาพัฒนาในการ ทำ ด้านสวอย่างไรบ้างครับพี่ โอเคขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณครับ
ในวันแรกไงแล้วตอนอภิปรายตอนทำหน้าที่ในสภาฮะ
ยินดีด้วยนะครับ
นะก็มีการอภิปราย
มาจาก
เรื่อง
จังหวัดอำนาจ
เติมเงินหมื่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ
เป็นแม่ค้าขายหมู ค่ะชีวิตของดิฉัน พบปะกับพ่อค้าแม่ค้า ชาวชนบท ค่ะ หลายๆท่านหลายๆคน จะเรียกกลุ่มคนกลุ่มนี้ ว่ารากหญ้า ค่ะ กลุ่มคนกลุ่มนี้ ไม่ใช่คน รากหญ้าค่ะแต่ เป็นรากไม้ ใหญ่ ต้นหนึ่ง ที่ค้ำ ให้รากไม้ให้ต้นไม้ต้นนั้นแข็งแรงผลิดอกออกผล ชูใบ กิ่งก้านให้สวยงาม สง่างาม เหมือนต้นไม้ อื่นๆในโลกค่ะ รัฐบาล ไม่แจกเป็นเงินแบบนี้แบบนี้ไปเลยค่ะ ค่ะจะได้ใช้ง่ายๆ สำหรับพวกเรานะคะ แต่ คนอื่นเราไม่รู้ <laughs> ค่ะ ดิฉันเห็นด้วยค่ะ ที่จะแจกเงิน กับประชาชนคนไทย ค่ะแต่ดิฉันไม่เห็นด้วยกับวิธีการ ที่จะแจกเป็นเงินดิจิตอล ค่ะ ไหนๆรัฐบาลก็จะแจกเงินประชาชนคนไทยอยู่แล้ว ทำไม ไม่ทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุข มันเหมือนจะเพิ่มทุกข์ให้กับประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือสวที่มีอาชีพ
รัฐบาล
เป็นแม่ค้าขายหมู
เป็นแม่
อืม
นะ
ค้าขายหมู
ก็มีตาที่มองเห็นความจริงในประเทศนี้ได้
ดิฉัน
มีปากที่พูดถึงความทุกข์ของชาวบ้านได้ มีมือที่สัมผัสหรือจะใช้ในการแก้ไขปัญหาได้ไม่น้อยไปกว่าอาชีพอื่นนะ
ค่ะ
อันนี้ความเห็นผมนะ
ชาว
ทีนี้กรรมาธิการพัฒนาการเมืองเนี่ยมันต้องเป็นนักวิชาการเท่านั้นแหละ มันต้องเป็นนักการเมืองเท่านั้นเหรอถ้าอย่างนั้นนะ
จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ
แม่ค้าขายหมูอาจจะไปตัดเอาไขมันส่วนที่เป็นการเมืองออกก็ได้นี่
เออ น่าคิดนะ
ไปตัดเอาเชื้อโรคนะส่วนที่เป็นอุปสรรคของการพัฒนาการเมืองออกบ้างก็ได้นี่
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันมาถึงวันที่ต้องด้อยค่าอาชีพบางอาชีพกันแล้วหรือ นะแล้วก็ข่าวเกี่ยวกับสวครับวันนี้มีอีกข่าวหนึ่ง